สวัสดีครับ พบ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับนัทนะครับ แล้วก็น้องเนยนะครับ ที่ Channel Isuzu Truck for Sale นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ โชว์รูมของเราก็อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองโคราชนะครับ ถ้ามาจากทางจังหวัดสระบุรีนะครับ ขับตรงมาทางโคราชนะครับ ก่อนจะเลี้ยวซ้ายบายพาสไปทางขอนแก่นนะครับ ก็จะพบกับโชว์รูม Isuzu King ยนต์ อยู่ริมถนนใหญ่เลยนะครับ ตรงข้ามจะเป็นสำเพ็งโคราชศูนย์ค้าส่งใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้นะครับ ผมมีรถตู้ห้องเย็นนะครับ กลับมาจากทางอู่กู๊ดเทมนะครับ ก็เป็น คันที่สองนะครับ หลังจากคันแรกได้รีวิวไปแล้วนะครับ เป็นรถ สี่ล้อบรรทุกนะครับ เป็นตู้ห้องเย็นเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นหกล้อนะครับ เป็นตู้ห้องเย็นที่จะไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปชมรายละเอียดกันที่ตัวรถนะครับ โอเคเราไปกันเลย
ไปเลยค่ะ
แล้วก็ คันนี้นะ เป็นหกล้อรุ่น NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ก็จะเป็นหกล้อขนาดกลาง นะครับหกล้อขนาดกลาง แชสซีความยาว สี่จุดสาม เมตรนะครับ สี่จุดสาม เมตร ตู้ก็จะมีความยาวอยู่ภายในอยู่ที่ประมาณ สี่เมตรยี่สิบ นะครับ แล้วก็ตอนนี้จะติดตั้งเครื่องทำความเย็นจะสังเกตว่า ภายนอกตู้ด้านหน้าตู้นะครับ จะมีคอยล์ร้อนอยู่ เพื่อที่ทำหน้าที่ระบายความร้อน ออกจากภายในตู้นะครับ แล้วก็ทำให้อุณหภูมิ ภายในตู้นั้นมีความเย็นเพื่อที่จะรักษาคุณภาพของ สินค้าซึ่งคันนี้นะครับก็จะนำไป ใช้ในการขนส่ง อาหารทะเลนะครับ เป็นพวก กุ้งปลาหมึกนะครับ ไปรับจากทางจังหวัดสมุทรสาคร ขึ้นมาขายที่จังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอชุมแพนะลูกค้าก็อยู่ที่อำเภอชุมแพได้สั่งรถไว้นะครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่าน้องเนย เปิดตู้ให้ท่านผู้ชมชมหน่อยครับ
ค่ะ
ว่า
มาเลยค่ะทุกค
ข้างในเป็นยังไงบ้างเนาะ
น
อ่าเดี๋ยวพาไปดูในตู้ห้องเย็นนะครับ โชว์หน่อยครับเปิดตู้ยังไง
อย่างนี้นะคะ
สบายมากเลยบานนี้เบาๆนะครับ
สบายมากเลยค่ะ ผู้หญิงก็เปิดได้นะคะทุกคน
อันนี้เป็นด้านข้างรถเนาะ ด้านข้างอันนี้ก็เป็น ประตู อยู่ฝั่งซ้ายของ ตู้นะครับเพื่อสำหรับการลงสินค้า ฝั่งฟุตบาทเนาะสามารถลงสินค้าได้แล้วก็ภายในตู้นะครับ ด้านบนด้านหน้าตู้ก็จะเป็นแผงคอยเย็นนะครับที่จะเป่าไอเย็นออกมา ทำให้อุณหภูมิภายในตู้นั้นลดต่ำลงเพื่อแช่ ตัวสินค้านะครับไม่ให้มันเน่าเสียนะครับรักษาอุณหภูมิเดี๋ยว ไปดูด้านท้ายบ้างอ่า นะครับ นี่ก็เป็นการเรียนรู้ของน้องเนยไปด้วยนะครับ
ก่อนที่เราจะเปิดนะคะ ทุกคนต้องสังเกตเอ่อ
ว่าบานไหนอยู่ด้านบน
ใช่ว่าบานไหนอยู่ด้านบน เราจะได้เปิดถูกนะคะทุกคน
อ่าเราก็ต้องเปิดบานที่อยู่ด้านบนก่อนเนาะเพราะว่ามันทับอีกบานหนึ่งไว้ <laughs> นะถ้าผู้ชายก็กำลังเยอะนะผู้หญิงก็กำลังน้อยหน่อย นะครับ
มาเลยค่ะ
แต่ว่าการที่เราจะเป็นที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกนะครับเราต้องสามารถ เข้าใจแล้วก็ทำได้ถูกไหมโอเค
อันนี้ก็จะเป็น
อ่าเปิดอีกบานหนึ่ง ด้านท้ายก็จะเป็นประตูสองบานนะครับเปิดแบบลักษณะเป็นตู้กับข้าวนะเปิดออกซ้ายขวานะครับ ด้านหลังก็จะมีกันชนคันนี้นะครับลูกค้าสั่งให้ติดกล้องด้วยนะครับ ก็จะมี กล้องมองหลังนะเวลาถอยหลังก็จะง่ายเลยนะครับ สามารถที่จะเห็นภาพข้างหลังแบบเรียลไทม์เลยนะ แล้วนอกจากนั้นนะครับ เราก็มีกล้องมองด้านหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวเปิดไปให้ชมนะครับ นี่เลยนะครับจอใหญ่นะครับมองเห็นได้ชัดเจนเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้านหน้ารถนะครับแล้วก็ ด้านหลังรถได้พร้อมๆกันรวมทั้งเวลาถอยก็ช่วยให้ถอยได้ง่ายและปลอดภัย เพิ่มขึ้นด้วยนะครับตัวนี้ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถที่จะสั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เรามีบริการจาก ร้านติดกล้องมืออาชีพนะครับ มาบริการติดตั้งให้ที่รถ ทีนี้เราก็มาดูนี่ ฝาตู้ด้านในนะครับก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นสแตนเลส นะครับแล้วก็มี ตัวกันกระแทกเนาะ ที่เป็นเส้นยาวๆนี้เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับก็วัสดุที่ใช้ภายในนะฮะก็จะ ใช้เป็นสแตนเลสกับอลูมิเนียมเพราะว่ามันจะไม่ผุกร่อนนะครับ เนี่ยเราก็จะมีม่านด้วย อ่าน้องเนยเปิดม่าน ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย อ่า
อ่ะนี่เลยค่ะ
นะครับ นี่ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พื้นก็จะเป็นพื้นสแตนเลสเป็นลอนๆนะครับ เช่นเดียวกับผนังด้านข้างนะครับ โอ้ด้านบนตู้ก็จะมีไฟส่องสว่าง นะครับอันนี้ก็จะไปอยู่ตรงกลางตู้หนึ่งจุด นะครับเพื่อช่วยให้การมองเห็นเวลายามมืดๆค่ำคืนเนาะ โอเคส่วนม่านตัวนี้เนี่ย สามารถอ่าที่จะ เปิดได้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวน้องเลยถือกล้องให้พี่นัท นี่ นะครับ ก็จะสามารถเปิดได้ด้วยนะครับ เวลาเอาของขึ้นลง กว้างๆได้ง่ายๆเนาะ นี่ เห็นไหมเปิดได้นะครับ เปิดไฟตรงนี้ เห็นไหมเปิดไฟ นะมันจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับสองตัว อีกอันนึงจะเป็นออดเวลาที่แบบว่าเหมือนกับเราถอยรถ จะเข้าไปรับสินค้าเนี่ยแล้วแบบเหมือนถ้าเกิดเราไม่มีกล้องหลังอ่ะคนขับมองไม่เห็นก็จะสามารถกดออดให้คนขับรู้ว่าเฮ้ย ถึงระยะที่ควรจะหยุดได้แล้วนะเนี่ย ก็จะเป็นออดครับอันนี้ออด อ่าพอคนขับได้ยินก็อ๋อรู้แล้ว คนข้างหลังเขาเตือนมันถึงระยะที่ ถอยหลังพอแล้วเดี๋ยวมันไม่งั้นมันจะชนนะครับก็ให้หยุดรถ ความหมายของมันนะครับ ก็จะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้สองตัว โอเคข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ ก็ตู้ ทำความเย็นนะครับก็จะมีหลายไซส์ก็แล้วแต่ขนาดของ หัวรถหัวชัสซีที่เราเลือกใช้นะ ว่าใช้ขนาดไหน นะครับ อ่าปิดนะครับเดี๋ยวจะได้ ให้ดูภายนอกกันต่อนะครับ แล้วก็ปิดบาน ขวาก่อนแล้วก็ปิดบานซ้ายทับ พี่นัทเหมือนปิดง่ายเนาะ เพราะว่าผู้ชายก็จะแรงเยอะกว่านะครับ ก็ โอเคตามมาเลยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่นัทถ่ายให้ ด้านข้างนะก็จะเป็น ฝั่งขวานี่จะไม่มีประตู นะครับแล้วก็บริเวณด้านล่างชายตู้ก็จะมีตัว กาดข้างนะครับกาดกันมอเตอร์ไซค์ถังน้ำมันนะครับตัวนี้ ความจุอยู่ที่หนึ่งร้อยลิตรนะฮะ แล้วก็ตู้เย็นหรือ ตู้เปียกก็จะสังเกตได้ว่าก็จะมีท่อในการ ระบายน้ำทิ้งอยู่นะฮะด้านหน้าตู้ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็จะมีวาล์วอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยววิ่งไปบนถนนแล้วมันจะน้ำมันจะหกเรี่ยราดไปตลอดเนาะ นี่เขาก็จะมี มีวาล์วอยู่ตรงนี้ นี่ นะครับ เอาไว้สามารถเปิดปิดทิ้งน้ำสำหรับท่านที่สนใจนะครับ รถ หกล้อหรือสิบล้อนะครับ ที่ใช้งานเป็นตู้ห้องทำความเย็น ตู้เปียกหรือตู้แห้งก็แล้วแต่นะครับสามารถติดต่อที่เซลนัทนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นรถอะไรนะครับ อย่าลืมกด ติดตามนะครับช anel นี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถบรรทุก Isuzu รุ่นใหม่ป้ายแดงพร้อมกับตัวถังหลากหลายรูปแบบเลยนะครับที่จะได้ มานำเสนอ แล้วก็มีข้อมูล ให้ได้ รับฟังรับชมกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะลง อาทิตย์ละประมาณ สองถึงสาม คลิปนะครับ สำหรับท่านที่ มีข้อสงสัยต้องการสอบถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคน้องเนยสำหรับคลิปนี้เราลาท่านผู้ชมก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ